พอดีเห็นแม่ไก่เขาออกไปหากินนะครับ แล้วก็มีเวลาเลยเข้ามาดูไข่ที่อยู่ในรัง ที่แม่ไก่เขามาแอบไข่ในป่านี้นะครับ นี่ก็ไข่ทั้งหมดนะครับของแม่ไก่ที่เขามาออกไข่อยู่ในกระป๋องขาวนะครับ ที่แอบมาไข่ในป่านะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสองอาทิตย์แล้วนะครับ มีไข่อยู่แปดฟองนะครับ ลองตรวจดูคร่าวๆเมื่อกี้นะครับ ก็มีเชื้อทั้งแปดฟองนะครับ เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์นะครับ มาดูว่าจะออกเป็นลูกไก่ครบทั้งแปดฟองเลยหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็ครบกำหนด ลูกไก่จะฟักออกจากไข่นะครับ เลยเดินเข้ามาดูเห็นไหม ก็ฟักออกมาแล้ว เห็นที่หมู่หน้ามาสี่ตัวนะครับ น่าจะมีสีขาวสองตัว ตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นนะครับ เดี๋ยว คงต้องรอพรุ่งนี้ ตอนเช้านะครับ สายๆเนี่ยเดี๋ยวน่าจะเข้ามาย้าย ไก่คอกนี้เข้าไปอยู่ในคอกอนุบาลนะครับ ช่วงสายๆนะครับ ของวันใหม่เนี่ยผมก็เข้ามาดูที่รังแม่ไก่นะครับ แต่ไม่เจอนะครับ แม่ไก่พาลูกออกจากรังไปแล้วนะครับ ก็มา มาเก็บไปไม่ทันนะครับ เท่าที่ดูเนี่ย ก็น่าจะฟักออกเป็นตัวทุกฟองนะครับ น่าจะได้แปดตัวนะครับ เดี๋ยวต้องไปตามหานะครับว่าแม่ไก่ไปแอบอยู่ตรงไหนนะครับ พาลูกไปซุกอยู่ตรงไหน คือถ้าเราไปไปจับเขาตอนนี้ เขาจะค่อนข้างปราดเปรียวและเกรี้ยวกราดมากเลยนะครับ แต่ก็ต้องหาให้เจอก่อน พวกไก่หนุ่มหรือพ่อไก่เนี่ย มาเจอนะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย เขาจะไล่ต้อนแม่ไก่หนีกระเจิง ห่างจากลูกไก่ที่เกิดใหม่ครับ ไอ้ลูกไก่มันก็จะแตกฝูงครับ เดี๋ยวไปเดินตามหาก่อนนะครับ เขาซุกอยู่ อ่า ตอนนี้เจอแล้วนะครับ เดินหาอยู่รอบสวนเลยนะครับ คิดว่าเขาจะไปไกลจากรังเขานะครับ แต่ตอนนี้มาเจอเนี่ย ก็อยู่ห่างจากรังไม่มากนะครับ แต่หลบมาอีกที่หนึ่งอ่ะ นี่นะ รังเขาอยู่ตรงนี้ นี่รังที่เขาฟักไข่นะครับ แล้วก็ห่างออกมาด้านหลังเนาะ เนี่ยก็เข้ามาอยู่ในพุ่มป่านี้ นี่ครับ ก็ห่างกันสักประมาณ ห้าเมตรได้อยู่ เดี๋ยวต้องค่อยๆต้อนเขาไปตามทางที่จะเข้าไปที่เล้าไก่นะครับ ก็จุดนี้กับเล้าไก่เนี่ย ห่างกันอยู่ประมาณสักสามสิบเมตรได้นะครับ เดี๋ยวลองค่อยๆต้อนไปนะครับ เนี่ย อันนี้ต้อนมาแต่มันวุ่นวายเพราะไอ้ไก่หนุ่มมันเจอนะครับ เนี่ยมันก็พยายามจะไล่ทับ เนี่ยอันนี้มันก็แตกฝูงกันเลยทีนี้ อืม เนี่ยต้องหาทางต้องเอามาอีกตัวละเห็นไหม เนี่ย ไอ้พวกไก่หนุ่มๆเนี่ยไก่พ่อไก่มันจะมา เนี่ยอันนี้ลูกไก่มันจะแตกฝูงนะผมก็พยายามต้อนให้มันเป็นเดินกันตามกันมาเป็นขบวนนะ แต่เมื่อกี้ลองดูแล้วได้แปดตัวครับ เนี่ย มันจะเป็นเรื่องยุ่งยากพอเจอไอ้พวกไก่หนุ่มหรือพ่อไก่ครับ เนี่ยเดี๋ยวลูกไก่เขาเดินตามหลงฝูงกัน เออ เดี๋ยวต้องนับว่าครบไหมแปดตัว แล้วตอนแรกเห็นแล้วว่ามีแปดตัวนะครับ เจอไอ้ไก่หนุ่มมา วงแตกเลยมาอีกแล้ว เนี่ยพอไก่หนุ่มเขาได้ยินเสียงเนี่ยเขาจะมา มันจะเป็นปัญหาตอนที่ ที่เราจะพาแม่ไก่เข้าเล้าเข้าเล้าเนี่ยครับถ้าเราไม่ ไม่สามารถที่จะ รวมลูกไก่ได้ตั้งแต่ตอนที่อยู่ในรังนะครับ แล้วแม่ไก่ก็จะพามุดไปตามป่าไปตาม ที่รกๆครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เราเข้าไปยุ่งกับลูกเขาเนี่ย แต่จริงๆเราอยากจะช่วยเขาเนี่ยไอ้ไอ้พอไก่ไอ้ไก่หนุ่มมันเข้าไปอีกแล้ว เนี่ยตอนนี้มากันเต็มเลยครับ เนี่ยมารอกันสามตัวสี่ตัว พอเราเข้าใกล้แม่ไก่เขาจะมาเริ่ม เนี่ยเนี่ย จะวนมาจะจะตีเรานะครับ แต่จริงๆเราอยากมาช่วยใช่ไหมไอ้พวกไก่โต้งเนี่ยพอมาได้ยินแม่ไก่เนี่ยมันจะมารุมล้อมกันเลยครับ จริงๆก็ไม่ได้อยากจะมาช่วยนะไก่โต้งเนี่ยมันจะคอยไล่ทับแม่ไก่ ตอนนี้ลูกไก่อยู่ในดงนี้ หาพยายาม เอาพ่อไก่มาพวกไก่หนุ่มมาเนี่ยมันเป็นเรื่องยากที่เราจะจะต้อนแบบสงบให้ได้เลยครับ เข้าใกล้มากเดี๋ยวเขาจะ ปีเข้ามาตีเรานะครับตีขาเรา เอาเลยเอาเลย นี่ก็อาศัยช่วงแม่ไก่เผลอ จับลูกไก่ไม่ได้ห้าตัว นี่คือ ถ้าแม่ไก่เขาร้องแบบเนี้ย ลูกไก่เขาจะ ซุกหลบแอบหมดเลยนะครับเนี่ยเราก็จะไม่เจอร่องรอยของ ลูกไก่ที่ซ่อนตัวอยู่นะครับ ตอนนี้ยังขาดอีกสองตัวนะ ไม่รู้ว่าซุกอยู่ไหน แล้วก็มีไอ้พ่อไก่มาไล่อีกเห็นไหม มันเป็นปัญหา ก็จะพยายาม ทับแม่ไก่ให้ได้ ก็มาลุมกันเลย ตอนนี้ก็ ต้อนเข้ามาอยู่ในล้าว ในคอกอนุบาลได้ครบแล้วนะครับ ก็เล่นเอาเหนื่อยเลยแปดตัวนะ มีขาวล้วนอยู่สองตัวแล้วก็มี ด่างอยู่สองตัวนะครับที่เหลือก็ จะเป็นสีป่านะครับ อีกสี่ตัวนะ นี่ก็ ไปตำข้าวมาให้กินนะครับ แต่แม่ไก่เขาก็ยังดูลนลานอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นเศษ เปลือกไข่ที่ลูกไก่เขาเจาะออกมานะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็เอามาโปรยไว้ ให้ไก่เขาจิกกินนะครับไก่ใหญ่ มันก็เป็นอาหาร อย่างหนึ่งให้เขาได้อยู่ จะได้ไม่ต้องทิ้งให้เสียเปล่า แบบไร้ประโยชน์นะครับ ถ้ามา ให้เป็นอาหารก็จะได้ประโยชน์ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเขามา เดี๋ยวไก่ใหญ่เขาก็จะมา มาจิกกินกันเองนะครับ